เราก็เตรียมส่งมอบรถ HyundaiStaria Executive Lounge ครับ เห็นไหมครับว่า หล่อเลย สวัสดีครับทุกท่านครับผมโรจน์มิลานะครับ แล้ววันนี้ครับทุกท่านเราก็เตรียมส่งมอบรถ HyundaiStaria Executive Lounge ครับให้กับลูกค้าครับเรียกว่าหลังจากที่มีคนสั่งจองมาแล้วเนี่ยครับของมาแล้วคันนี้เป็นคันแรกครับที่จะส่งมอบให้ลูกค้าครับเดี๋ยวไปดูครับว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับจาก HyundaiStaria ธรรมดา เปลี่ยนโฉมนะครับหน้าหลังทั้งหมดให้กลายเป็น Executive Lounge ครับเป็นยังไงบ้างนะครับตามไปชมกันแล้วเราจะเตรียมส่งมอบรถคันนี้ให้ลูกค้านะครับให้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็คือรถของเราที่ ทำโชว์นะครับ ที่เรียกว่าเป็นคันแรกของเมืองไทยนะครับแต่คันต่อไปที่ท่านจะเห็นนี่ถือว่าลูกค้านะครับคันนี้เป็นคันแรกนะครับที่จองมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ทยอยจองกันมาครับเดี๋ยวทยอยติดตั้งกันไปครับแต่ไปชมคันนี้ครับว่าติดตั้งยังไงครับแล้วเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกัน เป็นไงครับทุกท่านครับแล้วคันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยเตรียมพร้อมส่งมอบครับ เป็นรถลูกค้าคันแรกเลยครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ โอ้โห HyundaiStaria Executive Lounge นะครับทุกท่าน เป็นอย่างนี้มีความแตกต่างครับเรียกว่าใครนะครับที่ใช้ HyundaiStaria อยู่เนี่ยแล้วอยากจะมีความแตกต่างรถหรูหราไม่เหมือนใครนะครับมาที่เราได้ Mirage Audio นะครับเห็นไหมครับว่า หล่อเลย นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีทั้งไฟมีทั้ง แอล อี ดี ทุกรูปแบบที่ทุกท่านต้องการนะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ ใครที่ใช้รถ HyundaiStaria อยู่นะครับแล้วสนใจนะครับโฉมหน้าแบบนี้เปลี่ยนให้เป็นตัวท็อปของ HyundaiStaria นะครับ วิ่งแล้วแตกต่างในท้องถนนเนี่ยไม่เหมือนใครนะครับผมบอกได้เลยนะโดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยผมใช้เองเนี่ยโอ้โหบอกว่าหรูหรามากขับไปเป็นไฟแบบนี้ไฟยาวตรงๆนะทุกท่าน เอาเป็นว่าหล่อก็เอาผ่ายครับทุกท่านครับ โอเค สุดท้ายนี้ครับ ใครที่ใช้รถนะครับ แล้วสนใจการติดตั้งกับชุดแต่ง Executive เล้าแบบนี้ครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ Mirage Audio นะครับ ทั้งสำนักงานใหญ่หรือที่นี่ครับ สาขาราชพฤกษ์ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรทั้งคู่ไว้นะครับ แล้วข่าวดีครับทุกท่าน เรามีโปรครับช่วงปีใหม่ตอนนี้ครับ ใครที่ติดตั้งครบเซตนะครับ หน้าหลังครบแบบนี้ครับ เรามีโปรส่วนลดเพิ่ม ห้าหมื่น บาทครับทุกท่านนะครับ สนใจติดต่อมานะครับที่ Mirage Audio ครับ ทุกสาขาครับทุกท่านครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ